อรุณสวัสดิ์ค่ะ คลิปนี้คงจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ชมฟ้า-วรางกูล เดอลากูนค่ะ ตื่นเช้ามาพบกับความตกใจ เพราะว่าน้ำขึ้นจากเมื่อวานสูงมากๆ นี่ค่ะ เมื่อวานที่ถ่ายรูปหรือถ่ายคลิปครั้งสุดท้ายเนี่ย ตรงบันไดนี้จะยังมีไม่ถึง นี่คือบันไดขั้นแรกของการขึ้นบ้านนะคะ ขออนุญาตไม่ลงไปเนาะ นี่คือสภาพน้ำที่มันเข้ามาในรั้วบ้านแล้ว จากสายตาที่เห็นเนี่ยค่ะ เมื่อคืนคืนเดียว มันน่าจะขึ้นมาอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบ30 เซน เร็วมาก มีใครอิจฉาเราไหม เรามีอ่างปลาใหญ่ๆในบ้าน ปลาว่ายกันสนุกเลยค่ะในนี้ เสียงแย่หน่อยนะ เพิ่งตื่น <laughs> เนี่ยค่ะ ล้อมรอบไปด้วยน้ำหมดแล้วค่ะ ข้างนอกไม่ต้องพูดถึง นี่คือบริเวณหน้าบ้าน เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในบ้านนะคะ ว่าน้ำมันเข้าไปในบ้านขนาดไหน นี่ค่ะ ตรงนี้คือห้องทานข้าว ที่บอกว่า ไม่อยากให้ถ้าน้ำไม่เข้ามาตรงนี้เนี่ย ก็จะสามารถอยู่ได้ นะคะ น้ำยังไม่ท่วมหลังเท้า ยังไม่ถึงตะตุ่มค่ะ ขึ้นมา น้ำอยู่ตรงนี้อยู่ที่ประมาณ 5 เซน ไม่ถึงด้วย คิดว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณเซน2เซนเท่านั้นเองสำหรับตรงนี้นะคะ ถามจากสอบถามบ้านข้างๆ ทุกหลังตรงนี้เนี่ยบอกเข้ามาเท่าๆกันหมด นี่ค่ะ น้ำไม่ต้องสงสัยเลยค่ะ น้ำเข้ามาจากในห้องครัว มืดไปหน่อย เดี๋ยวเปิดให้ดูห้องครัว ไม่กล้าเข้าไป ในห้องครัว น้ำถึงข้อเท้าแล้ว เนี่ยรองเท้าลอยเท้งเต้งเลย นี่คือสภาพในห้องครัวนะคะ น้ำถึงข้อเท้าแล้ว ขนย้ายออกไปได้มากได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ แล้วไอ้น้ำจากห้องครัวนี่แหละที่มันไหลซึม มาเข้า ไหลซึมผ่านกระสอบทรายที่วางไว้ไม่ดีเลย แล้วก็เป็นกระสอบทรายที่ซื้อสำหรับ ไม่มีกระสอบแบ่งค่ะ อันนี้เราเกดเห็นตอนแรกเกดก็รู้เลยว่าเป็นการวางที่ผิด แล้วไม่สามารถกันน้ำได้แน่นอน น้ำไหลจากห้องครัวเข้าห้องทานข้าว แน่นอนว่ายังปริ่มๆแต่มั่นใจว่าถ้ายังอยู่เนี่ยคืนนี้ เยอะแน่ ส่วนนี้คือห้องน้ำชั้นล่างค่ะ จริงๆแล้วห้องน้ำนี้เราทำการปิดไปแล้ว ทั้งชักโครกแล้วก็ ตรงนั้นที่เอากระสอบทรายวางทับเนี่ยจริงๆเราปิด ด้วย แผ่น ฟิวเจอร์บอร์ดแล้วก็ เอาซิลิโคนอัดแล้วนะคะแต่น้ำที่มันเข้ามาตรงนี้เนี่ย มาจากห้องครัวนั่นแหละ ค่อนข้างมั่นใจ ส่วนตรงนี้ทางไปห้องเก็บของ น้ำเข้าไปแล้วแน่ๆค่ะไม่กล้าเปิด มั่นใจว่าน้ำเข้าไปที่ห้องเก็บของแล้วแน่ๆ แต่ไม่กล้าเปิดเข้าไปดู ของในห้องเก็บของตอนนี้คงจมแล้ว ก็ ตอนนี้ยังไม่ได้ตัดไฟชั้นนี้นะคะเพราะว่าปลั๊กยังไม่ต่ำแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์ของในตู้เย็นก่อนแล้วน้ำมันยังขึ้นยังอยู่แค่ขาตู้เย็นเล็กๆนิดเดียวคิดว่าภายในเวลาชั่วโมง2ชั่วโมงเนี่ยน่าจะเคลียร์ของในตู้เย็นเสร็จเรียบร้อยได้